บรรยากาศวันนี้ วันนี้วันที่สาม อากาศดีมาก โอ้ดูมวนฟางเขา เก็บไปให้สัตว์ เลี้ยงเนาะ โอ้ลม ลมดีมากเลยแล้วล่ะ ลาลากินหญ้า อากาศดีดี เสียงเครื่องบิน ผักโขม ผักโขมสวยมากเลยนั่นแล้วล่ะ ผักโขมสวยมากเลยต้นนั้นน่ะ นี่ นี่เป็นผักโขม โขม กินหญ้า ดู ค่ะดูสตรอเบอรี่เขา เขาตัด เขาตัดแต่งใหม่ แล้วเขาขึ้นใหม่ดูสิ สวยเนาะ โอ้ย เขาทำดีมากเลยนะคะ ขึ้นอย่างสวยเลย เยอะนะโน่นตลอดแนวไปนู่นน่ะ ป่าตรงนั้นเป็นป่าเห็ด เดี๋ยวเราจะไปเดินไปดูเห็ดตรงนั้นแหละ อากาศดีมากเลย เดินดูผัก โอ้สวยมากเลย ยอดสวยเลยฝนถูกเขาเนาะ ฝนถูกเขานี่ยังสวยเลย นี่ นี่ต้นหนึ่ง มันสวยมากเลยโอ้บัง บังเงา นี่ นี่อันนี้ออกดอกเลยสวยสวย พุดแล้วล่ะเบื้องต้นผุดแห้งใหญ่ผุดนะเห็นไหม นั่นนะต้นผักโขมนั่นนะ สวยมาก เก็บไปนึ่ง เก็บได้อยู่ด้วยนี่เพราะว่าสวน มันเป็นสวนมัน สวนไอ้ หน่อไม้ฝรั่งเนาะที่เขา เขาไม่เก็บแล้วแหละเขาหมดแล้วเนาะปีนี้คือหมดแล้ว คือเขาเขาไม่ได้ลงยาลงอะไรเนาะพูดถึงนะ เราสามารถเก็บกินได้นี่คุณเห็นไหมผัก สวยมากเลยเต็มเลย ดู
อยู่ทุกวันที่นู้นเลย
นี่ดูนะ ลาลา